สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเพื่อนที่ระลึก เรื่องราวของอีฟและบุ๋มสองสาวเพื่อนรักที่สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป และจะไม่ทิ้งกันไปไหน จนวันหนึ่งบ้านของเธอทั้งสองคนเจอกับปัญหาที่หนักมากๆ บ้านเธอล้มละลายทั้งคู่ จนคนหนึ่งพ่อก็เป็นบ้า ส่วนอีกคนพ่อก็จะจบชีวิตตัวเองหนีปัญหา สุดท้ายทั้งสองคนก็เลือกที่จะจับมือกัน จบชีวิตตัวเองที่ตึกร้างของพ่อ แต่พอถึงเวลาบุ๋มที่เห็นอีฟจากไป เธอก็กลัวแล้วก็หนีออกไป จนวันหนึ่งบุ๋มโตมีลูกแล้ว อีฟก็กลับมาทวงสัญญาที่บุ๋มเคยให้ไว้กับเธอ อีฟจะกลับมาทวงสัญญาแบบไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันก๊อกก๊อกก๊อกเบื่อไหมโฆษณากวนใจ ขัดจังหวะเวลาดูคลิป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดขอแนะนำ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 14 บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือน 59 บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากๆ แค่แอดไลน์มาที่ @duckpm หรือสแกนจาก QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยจ้า ทางดักดักพรีเมียมมีฐานลูกค้ามากกว่า 20,000 คน มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้ถึงวันหมดอายุ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดยาวๆ อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยที่ @duckpm เริ่มเรื่องกันที่ในปี 2540 สองสาวเพื่อนซีคู่นี้ เธอชื่อว่าอีฟและบุ๋ม ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด พ่อของอีฟกำลังจะสร้างคอนโด โดยที่มีพ่อของบุ๋มเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วย พวกเธอวางแผนกันไว้ว่าถ้าคอนโดของพ่อเสร็จ เธอจะขอห้องใหญ่หนึ่งห้อง เพื่อที่ทั้งสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน อีฟกับบุ๋มก็สัญญากันว่าจะไม่แยกจากกันไปไหน และพวกเธอก็ได้ทำการวาดรูปมือที่เหมือนเป็นการเกี่ยวก้อยสัญญา ไว้ที่เสาของคอนโด แต่แล้วอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้งขึ้นในประเทศไทย เป็นเหตุการณ์ที่ทางการเงินของประเทศ ตกอยู่ในขั้นวิกฤตทำให้เหล่านักธุรกิจล้มละลายเพียงชั่วข้ามคืน พ่อของอีฟและบุ๋มก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย คอนโดที่กำลังสร้างก็ต้องถูกระงับ หลังจากนั้นครอบครัวของบุ๋มก็ต้องย้ายไปอยู่ที่ห้องเช่าตามแฟลตเก่าๆที่ราคาถูก พร้อมกับย้ายไปเรียนที่ใหม่ที่ค่าเทอมถูกลง ส่วนทางด้านอีฟเธอก็โดนพ่อทำร้ายเพราะว่าพ่อเครียด และพ่อของเธอพยายามจะปลิดชีพตัวเองเพื่อหนีปัญหา อีฟที่มืดแปดด้าน และบุ๋มที่ตอนนี้ก็เครียดมากๆ เธอก็เลยต่างคนต่างมาที่ตึกร้าง พอเจอกันก็พากันมาระบายให้กันและกันฟัง อีฟบอกกับบุ๋มว่าเธอคิดที่จะปลิดชีวิตเหมือนพ่อ อาทิตย์หน้าบ้านเธอจะโดนยึดแล้ว แม่จะพาเธอกับน้องไปอยู่ต่างจังหวัด เธอกลัวจะไม่ได้เจอกับบุ๋มอีก และบุ๋มก็ได้ส่งซองใส่เงินค่าเทอมของเธอให้กับอีฟไป เพราะเธอรู้ว่าตอนนี้อีฟลำบากมากๆแถมบุ๋มยังบอกอีกว่าโรงเรียนที่เธอย้ายมาเรียนเธอไม่ได้อยากเรียนเลยมันห่วยแตกมากๆและถ้าอีฟมีอะไรให้ส่งข้อความมาหาเธอทางเพจเจอร์ได้ตลอดเช้าวันต่อมาแม่ที่รู้ว่าบุ๋มไม่ได้เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมเพราะว่าทางโรงเรียนโทรมาทวงแม่ถามหาเงินนั้นกับบุ๋มแต่บุ๋มก็ไม่ยอมบอกว่าเอาเงินไปให้กับอีฟเธอบอกแค่ว่าเธอใช้หมดแล้วแม่ที่เห็นเพจเจอร์ที่บุ๋มซื้อมาไว้ติดต่อกับอีฟแม่ก็บ่นว่าบุ๋มใช้เงินฟุ่มเฟือยเธอไม่มีลูกแบบนี้พร้อมกับโยนเพจของบุ๋มทิ้งไปบุ๋มน้อยใจถามแม่ว่ายังเห็นเธอเป็นลูกหรอจับเธอย้ายไปเรียนโรงเรียนใหม่ก็ทำยังจะให้เธอไปขายของข้างถนนอีกเธออายเวลาเพื่อนมาเจอและถ้าเลือกได้เธอก็ไม่อยากเกิดมาเป็นลูกแม่เหมือนกันแม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตบหน้าบุ๋มและไล่ให้บุ๋มออกจากบ้านตัดมาที่บุ๋มกำลังยืนซื้อตั๋วหนังอยู่เธอมองไปเห็นพ่อเดินคุยโทรศัพท์เข้าไปในร้านอาหารเธอก็เลยตามไปดูสิ่งที่เห็นก็ทำเอาเธอช็อกมากๆเมื่อพ่อของเธอเหมือนคนเสียสติไปแล้วนั่งคุยคนเดียวจนคนในร้านพากันมองเป็นสายตาเดียวกันทำให้เธอรู้ว่าที่พ่อบอกกับเธอไว้ว่าบ้านกำลังจะกลับมามีเงินเพราะว่าพ่อมีธุรกิจใหม่เข้ามาพ่อเธอแค่เสียสติแล้วมโนไปเองพ่อหันมาเจอบุ๋มและบอกให้บุ๋มรอกลับพร้อมพ่อพ่อจะคุยงานให้เสร็จก่อนบุ๋มที่ตอนนี้เธอใจสลายมากรีบวิ่งหนีออกไปส่งข้อความหาอีฟทันทีนัดให้อีฟออกมาเจอที่ตึกร้างพร้อมกับบอกให้เอาปืนของพ่อมาด้วยตัดมาตอนมืดอยู่ๆบุ๋มที่เป็นคนนัดอีฟออกมาเองก็รู้สึกกลัวขึ้นมาซะงั้นอีฟบอกว่าไม่ต้องกลัวอยู่ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเจ็บแค่ไหนและอีฟก็ให้บุ๋มสัญญาว่าจะไม่ทิ้งให้เธอไปคนเดียวและก่อนที่อีฟจะจากไปอีฟก็บอก happy birthday กับบุ๋มเพราะว่าเที่ยงคืนนี้จะเป็นวันเกิดของบุ๋มแล้วบุ๋มที่ตอนนี้ตกใจมากเธอกลัวจนทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะวิ่งหนีออกไปทิ้งให้อีฟนอนอยู่ตรงนั้นคนเดียว20 ปีต่อมาตอนนี้บุ๋มทำงานเป็น CEO เจ้าของโครงการคอนโดเธอมีลูกสาวหนึ่งคนที่ชื่อว่าเบลบุ๋มอยู่กับลูกแค่2คนเพราะว่าสามีเธอจากไปแล้วและตอนนี้ทางบริษัทของบุ๋มกำลังเจอปัญหาการเงินอย่างหนักและใกล้ที่จะถูกฟ้องล้มละลายแต่โชคดีที่เธอยังมีมรดกจากพ่อของเธอนั่นก็คือตึกร้างที่พ่อเธอเคยจะสร้างนั่นเองวันนี้เธอนัดธนาคารมาประเมินเพื่อที่จะขออนุมัติเงินกู้เพิ่มเธอจะเอามารีโนเวทตึกร้างนี้แต่ว่าการที่จะยื่นขอกู้เพิ่มได้นั้นจะต้องได้รับการยินยอมจากหุ้นส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั่นก็คือบ้านของอีฟระหว่างที่บุ๋มคุยกับธนาคารอยู่นั้นเบลลูกสาวของเธอด้วยความเป็นเด็กร่าเริงชอบถ่ายรูปไปทั่วเธอก็วิ่งเล่นรอบๆถ่ายรูปไปเรื่อยๆขึ้นๆลงๆอยู่คนเดียวจนเธอไปเจอรูปวาดรอยมือของบุ๋มกับอีฟอยู่ที่เสาเบลนึกสนุกหยิบปากกาขึ้นมาเขียนที่เสาบ้างระหว่างนั้นเองก็มีเสียงข้อความดังมาจากในห้องที่อีฟเคยเข้าไปนั่งเก็บตัวเบลเดินเข้าไปส่องดูแต่ก็ไม่เจอใคร และบุ๋มก็โทรเข้ามาตามลูกก่อนที่เบลจะกลับลงไปเธอมองไปเห็นเครื่องเพจเจอร์หล่นอยู่ที่พื้นเธอก็เลยเก็บมาด้วยตอนมืดเบลก็เอาเพจมานั่งดูแล้วก็คุยกับเพื่อนเธอเอามาใส่ถ่านแล้วก็อ่านข้อความในนั้นให้เพื่อนฟังเบลอ่านไปเรื่อยๆจนเจอข้อความที่สื่อว่าไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วมันดูเศร้ามากๆหลังจากนั้นเบลก็เอาเพจไปทิ้งที่ถังขยะกลางดึกระหว่างที่บุ๋มหลับอยู่เธอได้ยินเสียงดังมาจากด้านนอกก็เลยรีบตื่นขึ้นมามองพอมองไปที่ประตูก็เห็นเงาคนยืนอยู่เธอเลยลองเรียกดูเพราะคิดว่าเป็นเบลแต่พอไม่มีเสียงตอบรับเธอก็เลยออกไปดูและก็เห็นว่าห้องนั่งเล่นเละเทะไปหมดข้าวของกระจัดกระจายเหมือนกับถูกรื้อบุ๋มกลัวมากรีบไปหยิบปืนในตู้เซฟแล้วก็ขู่ว่าเธอแจ้งตำรวจแล้วและบุ๋มก็เข้าไปปลุกเบลให้ตื่นหลังจากนั้นตำรวจก็มาที่คอนโดตำรวจมาตรวจดูก็ไม่เจอร่องรอยของใครเลยมีแต่เพียงของที่ถูกรื้อเท่านั้นระหว่างที่รอตำรวจหาหลักฐานอยู่นั้นเบลก็จะกลับไปเอาโทรศัพท์ในห้องบุ๋มก็เลยจะไปหยิบให้ลูกและเธอก็ได้เจอว่าใต้หมอนของเบลมีมีดซ่อนอยู่ตำรวจเข้ามาเรียกบุ๋มให้ไปดูรอยที่ผนังหน้าห้องซึ่งรอยนั้นก็คือรอยมือแบบเดียวกับที่บุ๋มกับอีฟเคยวาดเอาไว้บุ๋มก็เลยขอคอนโดเปิดกล้องดูก็เห็นว่าคนที่ออกมาวาดรูปมือนั้นก็คือเบลนั่นเองเบลเดินเหมือนคนกำลังละเมอไม่รู้สึกตัวแถมเธอยังหันมายิ้มให้กล้องอีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เบลมีอาการละเมอหนักมากๆตั้งแต่อายุ5 ขวบและได้ทำการรักษาจนหายไปนานมากแล้วแต่อยู่ๆเธอก็กลับมาเป็นอีกแต่ที่บุ๋มแปลกใจก็คือทำไมเบลถึงได้ละเมอวาดรูปมือนั้นได้ตัดมาที่บุ๋มมาที่บ้านของอีฟเพื่อขอให้แม่กับน้องอีฟเซ็นยินยอมให้บุ๋ม renovate คอนโดแม่อีฟเอาของมาให้บุ๋มแม่คิดว่าอีฟน่าจะทำไว้ให้กับบุ๋มออฟน้องชายของอีฟได้อ่านสัญญาแล้วเขากลับรู้สึกว่าไม่โอเคกับส่วนแบ่งที่จะได้เพราะว่ามันน้อยไปถ้าเทียบเท่ากับตึกที่อยู่ใจกลางเมืองตรงนั้นบุ๋มก็เลยสาธยายสภาพตึกให้ออฟฟังออฟเลยบอกว่าถ้ามันยากเย็นก็อย่าไปทำมันบุ๋มก็เลยเสนอจะแบ่งส่วนแบ่งกำไร 10% ให้กับออฟถ้าไม่เซ็นเธอก็จะกลับออฟก็เลยต้องยอมที่คอนโดของบุ๋มเธอให้ป้าแม่บ้านช่วยเฝ้าเบลเอาไว้เพราะเธอกลัวว่าถ้าเบลหลับแล้วเบลจะละเมออีกมันจะเป็นอันตรายได้บุ๋มเอาของที่แม่อีฟให้ออกมาดูซึ่งมันก็เป็นภาพปากเป็นของขวัญวันเกิดที่อีฟทำให้บุ๋มนั่นเองทำให้บุ๋มคิดถึงเพื่อนเธอเอาของของเธอกับอีฟออกมาดูพร้อมกับดูกล้องที่เคยส่องเบลไปด้วยอยู่ๆบุ๋มก็เห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่ใต้ผ้าห่มข้างๆกับเบลเธอก็เลยรีบเข้าไปดูแต่กลับไม่มีอะไรและเบลก็ไม่อยู่บนเตียงแล้วบุ๋มรีบตามออกมาดูเบลก็เห็นเบลเดินไปที่ประตูเปิดประตูแล้วพูดว่ามาคนเดียวหรอให้เข้ามาด้านในก่อนบุ๋มคอยตามดูอยู่ห่างๆและถ่ายคลิปเอาไว้ตามที่หมอสั่งเบลนั่งคุยอยู่คนเดียวเธอตามถ่ายเบลไปเรื่อยๆเดี๋ยวเบลก็ไปโผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้แบบที่บุ๋มไม่ทันรู้ตัวและบทสนทนาที่เบลพูดออกมาเหมือนว่าเบลคุยกับใครที่รู้จักกับบุ๋มมานานแล้วเบลเดินไปเทน้ำมาวางไว้พอเบลเดินออกไป บุ๋มหันกลับมามองที่แก้วก็เห็นว่าน้ำในแก้วมันหายไปเหมือนกับมีคนกินในขณะที่บุ๋มตกใจอยู่นั้นเบลก็ขึ้นไปนั่งร้องเพลงอยู่ที่ริมระเบียงบุ๋มเลยต้องรีบเข้าไปดึงลูกลงมาเช้าวันต่อมาเบลถามแม่ว่าเมื่อคืนเธอยังละเมออยู่ไหมและได้ถ่ายคลิปไว้หรือเปล่าบุ๋มก็บอกว่าเบลละเมอแต่เธอถ่ายไว้ไม่ทันเพราะว่าเบลละเมอแค่แป๊บเดียวและเบลก็บอกขอของขวัญวันเกิดเธอที่จะถึงในวันเสาร์นี้เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่พอโทรศัพท์เธอเสียเวลาคนโทรเข้ามาแฟลชจะขึ้นรัวๆตัดมาที่บุ๋มเธอกลับมาที่ตึกร้างตรงที่เธอเคยมานั่งกับอีฟบุ๋มเอาแอปเปิลที่อีฟชอบกินมาวางเอาไว้พร้อมกับพวงมาลัยหนึ่งพวงเธอเริ่มรู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับเบลเป็นเพราะว่าอีฟโกรธที่บุ๋มทิ้งอีฟในคืนนั้นและไม่กลับมาหาอีฟอีกเลยบุ๋มขอไม่ให้อีฟมายุ่งกับลูกของเธอเธอจะทำบุญกรวดน้ำไปให้บ่อยๆแต่ดูเหมือนว่าอีฟจะไม่ยอมรับอยู่ๆก็มีลมแรงพัดเข้ามาแอปเปิลที่ตั้งอยู่ก็มีรอยกัดและหนอนออกมาเต็มไปหมดบุ๋มรีบกลับลงมาข้างล่างลูกคนงานที่ชื่อว่าหมอนกำลังเล่นอยู่พอมองมาเห็นบุ๋มก็ทำท่าทางตกใจแล้ววิ่งหนีไปบุ๋มก็วิ่งตามมาถามว่าเห็นอะไรหม่อนก็ไม่ยอมพูดบอกแค่ว่ามีคนตามบุ๋มมาที่คอนโดเบลเผลอหลับไปและเธอก็ละเมออีกแล้วโดยที่ป้าแม่บ้านก็ไม่รู้เธอมาหากรรไกรป้าแม่บ้านก็เลยหยิบจากที่บุ๋มเก็บเอาไว้อย่างมิดชิดหลังจากนั้นป้าแม่บ้านก็ออกไปตลาดเบลที่อยู่คนเดียวเธอเดินเอากรรไกรไปตัดผ้าม่านทางด้านบุ๋มที่มาถึงที่จอดรถแล้วเธอลงจากรถก็ได้เจอเพจที่เบลทิ้งลงถังขยะไปแต่ตอนนี้มันมาตกอยู่ที่ลานจอดรถบุ๋มเก็บเพจเจอร์ขึ้นมาแล้วกลับขึ้นไปบนห้องขณะเดียวกันนั้นเบลก็กำลังใช้ผ้าม่านผูกตัวเองเบลดิ้นไปดิ้นมาจนสัญญาณที่บุ๋มติดไว้ตามหน้าต่างก็ดังขึ้นบุ๋มได้ยินก็รีบเข้าห้องไปและราวผ้าม่านก็หล่นลงมาพอดีเบลที่มองไปเห็นเพจเจอร์ที่บุ๋มเก็บมาก็ถามบุ๋มว่าเอามาได้ยังไงเธอทิ้งขยะไปแล้วบุ๋มก็เลยตัดสินใจเอาของทั้งหมดของเธอกับอีฟมาเผาทิ้งและก็เล่าเรื่องคืนนั้นให้เบลฟังและเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยแม้แต่แม่ของอีฟเบลบอกบุ๋มว่าเสาร์นี้เธอจะอายุ15ปีแล้วอายุเท่ากับบุ๋มในตอนนั้นเบลกลัวมากจนร้องไห้ออกมาบุ๋มก็พยายามปลอบเบลและหลังจากวันนั้นเบลก็ยังละเมอไม่หยุดจนสุดท้ายบุ๋มต้องพาเบลมาหาหมอและจ้างพยาบาลพิเศษให้เฝ้าเอาไว้และบุ๋มก็กลับไปที่ตึกร้างเพื่อไปขอให้หมอนช่วยสื่อสารกับอีฟหม่อนก็เลยยอมช่วยหม่อนเห็นอีฟมานั่งห้อยขาอยู่แล้วก็หายไปบุ๋มกับหม่อนก็เดินหาอีฟไปเรื่อยๆหม่อนที่เห็นอีฟอยู่เรื่อยๆก็พาบุ๋มเดินไปจนเจอกับรอยเท้าที่เปียกน้ำและบุ๋มก็ส่องตามรอยเท้านั้นไปจนเห็นรอยคราบน้ำที่ผนังเป็นรูปคนหม่อนกลัวมากจะวิ่งหนีบุ๋มก็ขอให้หม่อนช่วยคุยกับอีฟก่อนหม่อนก็พูดตามที่บุ๋มถามคำถามไหนที่อีฟตอบว่าใช่หรือว่าตกลงลูกแก้วของหม่อนที่หล่นอยู่ที่พื้นจะกลิ้งไปแต่พอหม่อนบอกว่าอย่ายุ่งกับเบลได้ไหม ลูกแก้วกลับนิ่งสนิทเป็นคำตอบว่าไม่ได้หม่อนเลยถามใหม่ว่าจะเอาชีวิตเบลไปหรอพอหม่อนถามจบปุ๊บลูกแก้วก็กลิ้งไปอย่างเร็วบุ๋มโมโหปาลูกแก้วใส่ไปแล้วบอกให้มาลงที่เธออย่าลงที่ลูกของเธอพอส่องไฟไปอีกทีรูปคนตรงนั้นก็หายไปแล้วอยู่ๆหม่อนก็ถูกจับตัวลอยขึ้นไปข้างบนพอล่วงลงมาหม่อนกลัวมากวิ่งหนีบุ๋มก็รีบตามหม่อนไปบอกให้ช่วยเขาก่อนแต่หม่อนก็บอกว่าเขาช่วยอะไรไม่ได้แล้วยังไงอีฟก็จะมาเอาเบลไปทันใดนั้นเองลูกแก้วก็หล่นลงมาหม่อนร้องเหมือนคนเสียสติว่าเขาไม่เอาแล้วร้องหาแม่จนบุ๋มต้องเข้าไปกอดขอโทษหม่อนตัดมาวันเซ็นสัญญาสร้างคอนโดบุ๋มขอคุยกับแม่อีฟแล้วบุ๋มก็กราบขอโทษแม่อีฟสารภาพทุกอย่างกับแม่อีฟว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบอกว่าเธอเป็นคนนัดอีฟให้ไปที่นั่นพวกเธอสัญญาว่าจะไปด้วยกันแต่เธอกลัวก็เลยทิ้งอีฟออกมาตอนนี้อีฟมาทวงสัญญากับเธอแล้วพรุ่งนี้ลูกเธอจะอายุครบ15 ปีอีฟจะมาเอาลูกเธอไปบุ๋มขอร้องให้แม่ช่วยไปบอกอีฟหน่อยแต่แม่อีฟที่ยังตกใจอยู่นิ่งไม่พูดอะไรก็กลับออกไปโดยที่ไม่รับปากว่าจะช่วยตอนมืดพยาบาลโทรมาบอกบุ๋มว่าเบลหนีออกจากโรงพยาบาลไปเบลขังเธอไว้ในห้องน้ำจากพักเบลก็โทรกลับมาบอกว่าให้บุ๋มมาช่วยเธอด้วยเธอตื่นมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เบลก็เลยบอกข้าวของในห้องที่เธอเห็นทำให้บุ๋มรู้ว่าที่ที่เบลอยู่คือห้องเช่าเก่าของเธอบุ๋มไปถึงก็เจอเบลที่ใส่ชุดนักเรียนของเธออยู่เบลร้องไห้ด้วยความกลัวหลังจากนั้นบุ๋มก็พาเบลกลับมาบ้านและมัดเบลไว้กับเตียงเบลเอาแต่พูดข้อความในเพจวนไปมาจนข้างเหมือนคนเสียสติบุ๋มที่ตอนนี้เครียดมากๆเธอเลยตัดสินใจเขียนจดหมายไปให้เบลและเธอคิดว่าเธอจะจบชีวิตตัวเองเพื่อให้เรื่องนี้จบบุ๋มบอกลาเบลและลงไปที่รถบุ๋มกดปืนยิงเท่าไหร่มันก็ไม่สำเร็จเพราะว่าปืนด้านยิงไม่ออกบุ๋มโมโหมากพุ่งตรงไปที่บ้านของอีฟเข้าไปที่แม่อีฟบอกว่าถ้าอีฟเอาลูกเธอไปเธอก็จะส่งแม่ไปอยู่กับอีฟบุ๋มอาละวาดหยิบที่ใส่กระดูกของอีฟมาปาใส่กำแพงจนแตกและผงกระดูกที่เปื้อนกำแพงก็เปื้อนเป็นรูปคนบุ๋มที่ตอนนี้โกรธมากๆใครพูดอะไรก็ไม่ฟังเธอจ่อไปที่แม่ของอีฟแต่สุดท้ายบุ๋มก็ไม่กล้าเธอลงไปนั่งร้องไห้ฟูมฟายจนแม่ของอีฟเข้ามากอดบุ๋มเอาไว้บุ๋มกลับมาหาเบลเบลบอกว่าถ้าเธอเป็นคนไปอีฟจะหยุดและบุ๋มก็หลับไปเพราะว่าเบลเอายานอนหลับใส่ให้บุ๋มกินเบลบอกกับอีฟว่าไม่ต้องขู่เธอเธอรำคาญอยากได้เธอก็ให้มาเอาไปและอย่ามายุ่งกับแม่ของเธออีกหลังจากนั้นเบลก็ล้มตัวลงนอนและภาพก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนบุ๋มรู้สึกตัวขึ้นมาเข้าไปดูในห้องเบลก็หายไปแล้วในห้องมีแต่รอยมือเต็มไปหมดบุ๋มรีบมาที่ตึกร้างและโทรเรียกรถโรงพยาบาลเอาไว้ระหว่างที่บุ๋มเดินเข้าไปนั้นสายจากเบลก็วิดีโอคอลเข้ามาบุ๋มมองตามกล้องที่ส่องมาทางเธอก็เห็นเบลยืนอยู่ด้านบนอยู่ๆก็มีบางอย่างหล่นลงมาใส่เธอโชคดีที่บุ๋มหลบได้ทันและบุ๋มก็วิ่งตามขึ้นไปหาเบลส่วนเบลก็เดินขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆบุ๋มมาเจอคนที่ยืนเอาผ้าคลุมตัวอยู่ที่ริมตึกเธอไม่รู้ว่าคนในนั้นคือใคร แต่รองเท้าที่ใส่อยู่คือรองเท้านักเรียน บุ๋มค่อยๆเข้าไปใกล้ๆ และเสียงในโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง และในสายที่เป็นวิดีโอคอลตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังเธอและกำลังวิ่งเข้ามาที่เธอ บุ๋มเลยหันหลังกลับไปดูก็เจอเบลมายืนอยู่ เบลบอกกับบุ๋มว่าเป็นแบบนี้เพราะบุ๋ม บุ๋มก็เลยเข้าไปแย่งปืนจากมือของเบลออกมา และอยู่ๆผ้าผืนนั้นก็เข้ามาคลุมที่ตัวของบุ๋ม จนบุ๋มต้องตะเกียกตะกายกลับออกมา และเบลก็หยิบปืนกลับไปได้แล้ว บุ๋มเดินหาเบลที่หายไป และก็มีสายโทรเข้ามาอีกครั้ง ในสายกล้องกำลังส่องไปที่เบล ที่กำลังจะทำแบบเดียวกับอีฟ บุ๋มรีบวิ่งตามหาตัวเบลจนเจอ และเข้าไปแย่งปืนกับเบล จนตัวเธอเองร่วงหงายลงไปชั้นข้างล่าง แต่เธอก็ไม่เป็นอะไรมาก บุ๋มหมดแรงและได้แต่มองขึ้นไป บุ๋มเห็นอีฟมายืนจับมืออยู่ข้างๆเบลก่อนจะหายไป เบลก็เลยจะทำแบบเดิมอีกครั้ง บุ๋มกดโทรหาเบลเพื่อให้เบลมีสติ และแสงไฟก็ส่องไปที่หน้าของเบลทำให้เบลรู้สึกตัวแค่แวบเดียวเท่านั้น และมันก็ไม่ทันอยู่ดี เบลลั่นปืนเรียบร้อย บุ๋มรวบรวมแรงที่เหลืออยู่กลับขึ้นไปหาลูก และก็ได้เห็นว่าเบลยังหายใจอยู่ และรถโรงพยาบาลก็มาถึงพอดี หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้เบลกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง เพราะสมองส่วนหนึ่งได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก หมอบอกว่าถึงรักษาต่อไป เบลก็ไม่กลับมาปกติ บุ๋มกลับมาที่ตึกร้างเพื่อบอกขอโทษอีฟ และเธอคิดจะจบชีวิตตัวเองตามอีฟไป และบุ๋มก็ได้มองไปเห็นรูปวาด ที่เบลวาดไว้ทับรอยมือของเธอกับอีฟทำให้เธอตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อลูก เธอหันไปบอกขอโทษอีฟอีกครั้ง และเธอจะไม่จบชีวิตตัวเองเพื่อตามอีฟไป และสุดท้ายบุ๋มก็ตัดสินใจขายคอนโดที่อยู่ และกลับไปอยู่ห้องเช่าเก่าที่เธอเคยอยู่ โดยที่มีป้าแม่บ้านคอยมาช่วยดูแลเบล จบลงไปแล้วสำหรับเพื่อนที่ระลึกเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย